เนวเมสุตังเอกังสามยังพระขาวาพารานสิยังวิหารนาติอิสิปัตตนีมิคทายตต,ะตะระโคพระขวาปัจจาวังคียยพิคุอามันเตสิเทวามพิกเวอันตาบัปพะชิเตนะนาะเสวตพายโยจานังกาเมสุกามัสุสขัลิกานุโยโคหินโนคมมมัมโมโป ภูชานิโกอนาริโยอัตนันตะสันหิตโยจานังกันตากิละมัทธนุโยโคทุโคอะเรโยอนาริโยอนันตสันหิตโโยเอเตเตปิคะเวอุโพอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทธา จากุูการณียาะการณีอุปสมยัยอภิญญายสัมโพธายะนิพานายะสัมวัตติกัตตมาจะสาภิกขเวมะชิมาปฏิปฏาาทาตถาคเตอ,อภิสุทธอภิสัมพุทธาจักขุการณียนณะการณีอุปสมยัยอภิญญายสัมโพธายะนิพานายะ สังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังอคิโกมัคโคเสยทีทางสัมาทิิฐิสมากัสโผลสมาวาจาสมากัมมันโตสมมาอาชิโวสมาวายโมสมมาสติสมมาสมาธิอายังโคสักอายังโคสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตนาอภิสัมพุทธาจะขุกรณียานะกรณีอุปสมัยะอภิญญายะสัมโพทายะนิพานายะสังวัตติ อิทังโโหปนะพิกขเวทุกขงังอริยสัจจันชาติทุกขาราชาปีทุกขามารณปิทุกขังโสกปิริเทวะทุกขโมทะนสุปานาสุปายาสปิทุกขาอเปเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยามปิฉังณรพตตัมณรพติตัมปิทุกขัง,ขงสังคิเตนะปัจ,จุปทานา ปรธานาคันธาทุกขาอีทางโขปนาพิขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจยายังปัญหาโปโนภาวิกานาะธิราคหะสาหคตาตันตระตัตตาพินีพินันทินีเสยทีทางการมาตันหาภาวะตันหาอภิวาตันหาอิทางโขปะวะพิขเวทุกขานิโรโทรอริยสัจจโยตัสสะเยวะ ตันหายะเอเสสวิราคะนิโรโทรจาโคปะนิปตินิคะปตินิสโคมุติอนนาลโยอิทังโคปนังพิคขเวทุกขนิโรโทรคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยยทีทางสมาทิฏฐิสมากัสโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอชโว สัมมาวายมสัมมาสติสัมมาสมาทิอีิทางทุกขังอริยสัจังติเมพิขเวบุเพอนันโสุเตสุธรรมเมสุจักุุทัพปทาที่นานัอุทัพปทาที่ปัญญาอุทัพปทาที่วิชาอุทัปทาที่อโลโกอุทัปทาที่ตังโคปฏิทางทุกขะอริยสัจังปริญเยยันติเมพิขเวบุเพอนันตสุเตสุ ธรรมเมสุจักคูทัพระตาที่นานังุทธัพธิปัญญาุทธัพธาติวิชาอุทธัพธัติอโลโกุทธัพธาทีตังโคปานิถังทูกคะอริยสัจจันติเมพิฆเวบุเพอรณะนสุเตสุธรรมเมสุจักคุอุทธัพะทาที่นานังุทธัพัติปัญญาุทธัพธที่วิชาอุทธัพธที่อโลโกุทธัพธที่อีทางลูกคสมุทโยอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพอรณะสุเตสุธรรมเมสุจักคุอุทธัพะัาที่นานังุทธัพธัติปัญญาุทธ อุทัปทาทิตังโขปานิถังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหารตัมพันติเมพิกเวบุเพอนันโนสตเตสุธามเมสุจะภูอุทัพปทาทินานังอุทัปทาทิปัญญาทัพปทาทิวิชาอุทัปทาทิอัโลโกอุทัปทาทิตังโขปานิถังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหิรนันติเมพิกเวบุเพอนันโนสตเตสุธามเมสุจะภูอุทัพปทาทินานังอทัพปทาทิปัญญาทัพปทาทิวิชะอุทัพปทาทิอัโลโก อุทัปทาที่อิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอานุนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทัปทาที่นานังอุทัพปทาที่ปัญญาอุทัปทาที่วิชาอุทัปทาที่อะโลโกอุทัพปทาที่ตังโขปานิถังทุกขานิโรโทอริยสัจจันจิกาตามพันติเมพิกเวบุเพอนันสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทัปทาที่นานังอุทัปทาที่ปัญญาอุทัปทาที่วิชาอุทัพปทาที่อะโลโกอุทัพปทาที่ตังโขปานิถังทุกขานิโรโทอริยสจาจ จิกะตันติเมพิกเวบุเพออนันตสุเตสุธรรมเมสุจักุตาปทาทินานังอุทัพทาทิปัญญาอุทัพทาทิวิชาอุทัพทาทิอาโลโกอุทัพทาทิอิถังทุกขานิโรโทะขามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิคเวบุเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักุตาปทาทินานังอุทัทาทิปัญญาอุทัพทาทิวิชาอุทัพทาทิอาโลโกอุทัพทาทิตังโขปนิถังทุกขานิโรโททขามินีปฏิปทาอริยสัจจภาวเว ตามพันติเมพิคเวบุเพอไอระนุสุเตสุธรรมเมสุธรรมเมสุจักขูทัปปะทาที่นานาอุทัปปะทาที่ปัญญาทัปปะทาที่วิชาอุทัปปะทาที่อโลโกอุทัปปะทาที่ตังโขลปนิถังทุกขานิโรทักขามินีปฏิปทาอริยสัจจังภวติภระวตันติเมพิคเวบุเพอไอระนุสุเตสุธรรมเมสุจักขูทัปปะทาที่นานาอุทัปปะทาที่ปัญญาทัปปะทาที่วิชาทัปปะทาที่อโลโกอุทัปปะทาที่ยาวะกีวะจะมีพิคเวอิเมสุจัตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปวะ ทาวาทศาก,การังยะถาปูตังนานาทาสังนวิสุวิสุทังอโหสิเนวะตาวะหังพิเเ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 เกเวทัศเสวีทัศเสวะเกโลเกสมารกเกสุภามาเกสุสามะพรมมามะนิยาปชายะสะเทวะนุสสายะอนุตาลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมกุตโธปัจ,จัญญาสิงยะโตจะโคเมพิกเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปรวัตถั ทวาสการังยะถาภูตังยานทาทัศนังวิสุสวิสัตถังอหิสุอัตคะอัตถังพิเคเวทัสาเวเกโลเกสมมาเกสุภมะเ,เกทัสสัมณะพระมณิยาปัจชาเทวมนุสายะอนุตา,ารังสมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปจัจจญญาสิงญานัญจปะนะเมทัศนังอุทะปทาธิอะุป,ปาอะุป,ปาเมว ติอายะมันติมาชาตินัตถิธานังปูณภาภวิตวโตภวติอิธรรมโวจะกขะวาอัตตมานะปัญจวคียะพิขุภะควันโตภาสิตังอภินันทุงสอิมันสมิจะปนาวเวยากาณะมิงกัญยามาณีอายะสมะโตโกธัญญสิวิระชังตีตมะลัง ธรรมะจะกขุงอุทปทาที่ยังกิจจิสมุทัยยังธรรมังสัพพันตานิโรธธรรมมันติปาวัตติเตจภาวตาจะภะควตาธรรมะจักเกกุมพิกรุมมาเทวาสัทธรรมนุสาวิสุงเอตามภะควันตาภาราณสียังอิสิปตินะมิขทายิอนุตตรังธรรมะกัจจังปวัตติทั้งอภวัตติยังสมะ นีนาวาสุพัมณีนวาเทวนาวามารีวาสุพัมุนาวาเกณจิวาโลกสมินติภูมิมานังเทวนาังสัตทังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมุสาเวสุงจาตุมหาราชิกาเทวนาังสัตทังสุตวาตวาสิตตวาตินสาเทวาสัทธมุสาเวสุงตวนาติงสานังเทวนังสัตทังสุตวา ยามาเทวสัธรมนุสาวเวสุงยามานงเทวนางสัตวังสุตวาตุสิตาเทวทัศนะสานุสาวเวสุงตุสินาตุสิตานางเทวนางสัตวังสุตวานิมารตีเทวสรมนุสาวเวสุนิมารตีนางเทวนางสัตวังสุตวาปรานิมาปรานิมิตตวาสวัตตีเทวสรมนุสาวเวสุงปารานิมิตตวา วัตตีนังเทวานางสัทังสุตตาพรมณกายิกาเทวะสัทธรมนุสสาเวสุงเอตามพระวันตาภารานสิยังอิสิปเตนะมิขทาเยอนันตุตรังธรมะกจังปวัตติตังอภวัตติยังสามเนนะวาพรามเนนะวาเทวนาเทเวนาวามารีนะวาพรมมุนาวากเนจิวาโลกาสมินติอิติหะเตนะสังฆเนเตนัม มูหเตนะยาวะพรมมามโลกาสัทโอะพ,พุขจิยจะทะัสะสะหัศส,สีโลกทธาตุสังกับปิปะสังกับปิสัมปเวทิอัปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอิติกรม,มีวะเทวนังเทวานุภาวังอัทโขภคะวาอุทานังอุทานิอุทานีสิัญญาสิวตาโภโกรัญโยอิ อัญญาสิตวาโพกโกทนันโยติอิติหิทังอายาสามัมมโตโกโทันญโอยอสยะสายาอัญญากโกทนันโยเตตวานามังอโหสีติ